นี่มาเปรียบเทียบกรณีของ tone modulation นะคะ tone modulation เมื่อกี้เราพักไว้ก่อนจำได้ไหม เราพักไอ้ FM ไอ้ PM ไว้ก่อนว่า tone modulation ที่ส่งความถี่เดียวอ่ะเป็นยังไง นะคะแล้วคราวนี้เราจะมาดูว่า ของ FM จะเป็นยังไงบ้าง สูตรเนี่ยคืออันนี้ ของ FM นะคืออันนี้ แล้วก็ ตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ สมมติถ้าคุณส่ง tone mod นะ tone mod ก็คืออะไร คุณส่ง baseband ใช่ไหม ถ้าคุณส่ง tone modulation นะ ก็คือคุณส่งอะไรคะ MP เท่ากับอะไรคะ เช่นเป็นค่า constant ค่าหนึ่งถูกป่ะ ใช่ไหม แค่นี้ เพราะฉะนั้น M square bar เท่าไหร่ ก็อัลฟากำลัง2ส่วน2ใช่ไหม ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ <laughs> ยักหน้านะ ถูกไหมคะ เสร็จแล้ว MP เท่าไหร่ MP เท่าไหร่เนี่ย MP ก็อัลฟาไง จริงไหม เพราะ cos มันมากที่สุดคือ1 MP ก็คืออัลฟาดังนั้นถ้าคุณหา M square ส่วนด้วย MP เนี่ย square ได้เท่าไหร่ก็อัลฟากำลังส่วนสอง คุณหารด้วยอัลฟากำลังสองจริงป่ะ จริงไหมคะ ใช่ไหมคะ ยัดลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะ ถูกไหมคะสำหรับ tone mod ของ FM ถูกไหมคะ ยัดลงไปตรงนี้ นะคะพอคุณยัดลงไปตรงนี้ปุ๊บ สูตรนี้มันก็จะกลายเป็น สูตรนี้ถูกไหมคะ นี่กลายเป็นสูตรนี้ ก็คือยัด1ส่วน2ลงไป ได้สูตรนี้ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ปุ๊บเนี่ย แล้ว B นี่คือเท่าไหร่ bandwidth เท่าไหร่ ก็คุณส่ง tone mod อะ tone modulation อะ frequency เท่าไหร่อะ FM อะ ก็คือ band ก็คือเท่ากับ B เลยถูกไหมคือ bandwidth ก็คือมันส่งความถี่เดียวตรงที่ FM bandwidth เท่ากับ FM F sub M แทนลงไปก็คือสูตรนี้ นะคะ นี่คือสูตรของ FM mod FM modulation อะนะคะที่เป็น tone modulation เมื่อกี้เราทำ PM แล้วเรากลับไปดู PM สูตร PM เมื่อกี้เนี้ย สูตร PM หน้านั้นอะนี่ยกมาให้ดูแล้วนะสูตร PM หน้านั้นก็คืออันนี้จำได้ไหมตอนที่ทำ tone mod ของ PM ได้สูตรนี้ อันนี้สูตรของ FM นะคะ ถ้าคุณจับหารกันหน้าตามันเกือบจะเหมือนกันเลยนะ แต่อันนี้มันมี3คูณเห็นปะ ถ้าคุณจับหารกันปุ๊บคุณบอกว่า signal threshold out ของ FM เนี่ยเป็น 3 เท่าของ PM เห็นปะเทียบกันสำหรับ tone modulation คือส่งความถี่เดียวนะ FM เนี่ยดีกว่า PM เป็น 3 เท่าของ PM นะคะ แต่ แต่เวลาที่คุณวิเคราะห์ไอตัว angle mod บางทีคุณต้องระวังนิดอะไรก็ตามที่ non linear นะ ต้องระวังเพราะว่า พอคุณใส่เมื่อกี้บอกคุณใส่ frequency เดียวคุณได้แบบนี้ FM ดีกว่านะ output เนี่ยคุณภาพดีกว่า 3 เท่า แต่คุณส่งสัญญาณจริงๆเนี่ย คุณส่งยังไง อันนี้คุณส่งความถี่เดียวใช่ป่ะ FM F sub M คุณส่งความถี่เดียวเลยแล้วคุณก็ปรับ y 1เป็นอย่างนี้ คุณส่งจริงๆเนี่ยคุณไม่ได้ส่งแบบนี้นะ คุณส่งจริงๆคุณส่งไงคะ คุณส่งมันมีหลายความถี่อ่ะ คือคุณน่าเกลียดจังนะ <laughs> เอาว่าคุณส่งหลายความถี่อย่างนี้มีความถี่ B อันนี้คือตรงนี้คือ B เลยใช่ป่ะ คุณส่งจริงๆคือแบบมีหลายความถี่อ่ะเป็นสเปกตรัมอ่ะไม่ใช่ส่งความถี่เดียว แล้วคุณบอกว่า ตื่นหมดยัง <laughs> เดี๋ยวนี้จะเป็นสรุปอะไรให้ฟังอีกนิดนึงประเด็นคือ เวลาที่ คุณเนื่องจาก angle mod มันไม่ใช่ การ modulate แบบเชิงเส้น คุณทำ superposition ไม่ได้ นะไม่ได้ ถึงแม้คุณจะไปแยกว่าคำนวณ signal คำนวณ noise อะไรคือด้วยลักษณะพิเศษของมันเรื่องความถี่อะไรของมันคุณต้องไปทำไง แต่ยังไงก็ตามตัวมันทำ superposition ไม่ได้ดังนั้นคุณส่งความถี่เนี้ยเข้าไปความถี่หนึ่งกับอีกอันหนึ่งอ่ะคุณส่งความถี่สมมติคุณส่งความถี่ตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งนะ คนละความถี่กันนะ ตอนนี้รอบแรกคุณส่งนี้แล้วอีกอันนึงส่งอันนี้นะ อันนี้ก็ได้ผลลัพธ์มาอันนี้คุณได้ผลลัพธ์ออกมานะ ถ้าคุณส่งรวมกันอ่ะ เป็นเหมือนกับเป็นก้อนรวมกันอย่างเงี้ย คุณว่าได้ความถี่เท่ากับสองอันนี้รวมกันไหม ผลลัพธ์เดิมสองอัน ไม่เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นไอความถี่เดียวไม่สามารถ generalize มาเป็นกรณีหลาย ๆ ความถี่ได้ นะคะ นะคะ ในทางปฏิบัติแล้วนะคะ เราจะพบว่า PM เนี่ยดีกว่า FM ค่า PSD เนี่ยของ MD ค่าส่วนใหญ่อยู่ในช่วงความถี่ต่ำคือแบบนี้ แบบนี้คือค่าส่วนใหญ่อยู่ในช่วงความถี่ต่ำเนี่ย PM จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดค่าส่วนใหญ่อยู่ในช่วงความถี่สูงอีกอันนี้นะ อันนี้ PM ดี แต่ถ้าเกิดสัญญาณเป็นแบบนี้ อันนี้ FM ดี นึกออกไหม คือถึงแม้เราจะทำ tone mod ออกมาเราบอกว่า FM เนี่ยมันดีกว่า สมมติกรณี tone mod นะเป็น3เท่าคุณภาพสัญญาณเป็น3เท่า แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วนะเขาพบว่า ถ้าองค์ประกอบของความถี่ของ MT ส่วนใหญ่อยู่ในช่วงความถี่ต่ำ PM ดีกว่า ถ้าองค์ประกอบของความถี่ในช่วงความถี่สูงเลย FM ดีกว่า และเคสเนี้ยคือคุณส่งความถี่เดียวเนี่ยคือมันมีแต่ความถี่สูงหมดเลยไง มันไม่มีความถี่ต่ำมัน FM มันก็เลยไปดีกว่าเป็น 3 เท่าเห็นปะเพราะมันมีแค่ตรงปลายอันเดียวเลย มันไม่มีความถี่ต่ำเลย มันก็คือมัน favor FM มากนะคะ มัน favor FM มาก ไอ้ตรง FM มันก็เลยเห็นออกมาว่าดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นบางทีสรุปอะไร ถ้าไม่เชิงเส้นเนี่ยสรุปลำบากนะคะ คราวนี้ ในทางปฏิบัติเนี่ยสัญญาณที่ใช้เนี่ยมักจะมี TSC ส่วนใหญ่อยู่ช่วงความถี่ต่ำมากกว่าความถี่สูงนะคะอยู่ช่วงความถี่ต่ำมากกว่าที่จะอยู่ที่ขอบ ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย PM ดีกว่าคืออันนี้มันขึ้นกับสเปกตรัมของ MT อะนะ มีคำถามไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูในเทคนะ หลายๆเล่มนะ เขาจะทำวิเคราะห์อะไรมากมายในของไอตัว tone modulation ของ FM กับ PM ให้ดู แล้วพอทำออกไปปุ๊บนะ คุณจะพบว่าผลลัพธ์เนี่ยบางทีมันไม่เป็น closed form มันออกมาเป็น Bessel function อะไรเงี้ย เคยได้ยินคำว่า Bessel function ไหม Bessel function ไป search ดูก็ได้นะใฝ่รู้ใฝ่เรียน Bessel function Bessel นะคะ Bessel function มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคือแค่คุณรู้จัก Q function ใช่ป่ะ Q function รู้จักไหม Q function หรือว่า error function รู้จักไหมที่ตอนที่คุณเรียน normal distribution แล้วคุณต้องหา error function หา Q function อะไรพวกเนี้ยนะคะคือบางทีมันเป็นกราฟแล้วมันแบบเปิดตารางใช่ไหมคะ Q function จำได้ใช่ไหมคะ error function เดี๋ยวเราจะใช้ในบทถัดไปนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ช่วยไปทวนมาด้วยนะคะ Q function กับ error function อะไรทั้ง complementary error function นะคะ ที่เราหาพื้นที่ใต้กราฟของ Gaussian อย่างเงี้ยค่ะ distribution คืออาจารย์จะบอกว่ามันก็จะมีชื่ออย่างนั้นอะแล้วว่า Bessel function ก็เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งซึ่งมันก็คือเหมือนมันไม่มี closed form เหมือนกัน คือลักษณะเดียวกันคือว่ามันต้องอ่านจากกราฟหรืออ่านจากอะไร คือมันเหมือนกับว่าใส่ตัวสมการเข้าไปในเครื่องคิดเลขแล้วกดออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เหมือน Gaussian อย่างเงี้ยมันคือคุณใส่สมการเข้าไปแล้วมันไม่ได้อะคุณต้องไปใช่ไหมเวลาคุณหาคุณต้องไปเปิดตารางหรือคุณต้องไปอะไรนะคะ ก็เลยจะบอกว่าคือถ้าเผื่อคุณไปดูในเทคอะแล้วมันเจอว่าเขาจะวิเคราะห์ tone mod มามากกว่าอาจารย์อีกนะนี่อาจารย์วิเคราะห์น้อยแล้ว <laughs> แล้วสรุปมาก็จะได้เป็น Bessel function อะไรวุ่นวายไปหมด แล้วสรุปมาก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้ไม่สามารถสรุป generalize ไปเป็นกรณีทั่วไปได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยไม่สอนใช่ไหมคะ คือไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์ tone mod อะไรยังไงก็ตาม คุณทำ superposition ไม่ได้ มันก็ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้จริงอยู่ดีสำหรับกรณีทั่วไป บางทีตรงกันข้ามเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ย FM กับ PM เนี่ยกลายเป็นว่า FM บอกว่า FM ดีกว่าเยอะ ถ้าคุณเอาไปใช้จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะ เพราะ NP ปกติแล้วมันไม่ได้ความถี่สูงมาก มันมักจะเป็นความถี่ต่ำเยอะกว่า อ่ะอันนั้นคือ angle mod ก็ทำไปแล้ว คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราสอน amplitude mod ที่มีสัญรบกวน คราวนี้เราสอน angle mod ที่มีสัญรบกวนก็เป็นการวิเคราะห์นะคะ ระบบ แล้วเราก็ได้ประเด็นอะไรออกมาหลายประเด็นว่าเราจะอธิบาย เราจะเหมือนกับเราจะดีไซน์ระบบยังไงนะคะ ไอ้ตรงที่ proof เยอะๆเนี่ย คุณไม่ต้อง proof เองได้ แต่คุณต้องตามทัน และคุณควรจะไปไล่ให้เข้าใจว่าแต่ละบรรทัดมายังไงนะคะ เป็นการเสริมพื้น math ของคุณ แต่อาจารย์คงไม่บอกว่าจง proof อันนี้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่อย่างนั้นคงเอาไปทำมากกว่าเอาไปใช้นะ เพราะในระดับปี3เนาะ เราเอาไปใช้ให้เป็นนะคะ คราวนี้พอเราเรียน2อันนั้นแล้วนะ เราตอนนี้เราจะไปเปรียบเทียบแล้ว เราจะเปรียบเทียบว่าในกรณีของ narrow band ที่เราบอกว่าใกล้เคียงกับ amplitude mod อะจำได้ไหมเราชอบเราเหมือนเราประมาณว่า narrow band กับ amplitude mod เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบไอ้ narrow band PM นะคะกับ AM เนี่ยว่าเป็นยังไงนะเนื่องจากว่า narrow band PM เนี่ยมันประมาณในเชิงเส้นได้นะคะคราวนี้จากสูตรเดิมที่เราบอกว่า signal threshold out ของ PM เนี่ยที่เท่ากับ KP square M square bar M square bar คูณแกมมาเนี่ยที่บอกได้ทั้ง narrow band ทั้ง wide band นะ ถ้าเรากำหนดให้เป็น narrow band เท่านั้นเนี่ยจะเป็นยังไง ก็จะจัดรูปได้เพิ่มอีกนะคะ ถ้าเป็น narrow band เท่านั้นนะคะ โดยการจัดรูปทำไงอาจารย์ก็เอา a square คูณ a ส่วน a square เข้าไปคูณนะ a square ส่วน a เอาเข้าไปคูณพอคูณปุ๊บอาจารย์ก็จัดให้เป็นอย่างนี้นะคะ จัดให้เป็นแบบนี้ดึงแกมมาออกมาปุ๊บจัดให้เป็นอย่างนี้พอจัดให้เป็นอย่างนี้ปุ๊บคราวนี้อาจารย์ดึงพวกนี้เข้าไปข้างใน เพราะว่าตัวนี้เป็นค่า constant เมื่อกี้อยู่ข้างในค่าเฉลี่ยนอกค่าเฉลี่ยก็เหมือนกันเป็นค่าเดียวกันก็ดึงกลับเข้าไปในค่าเฉลี่ยนะคะได้รูปนี้ คราวนี้อาจารย์เรียกตัวนี้ใหม่ ตรงนี้มันจะ tricky นิดนึงเวลาที่คืออาจารย์เรียกตัวนี้ใหม่ ก้อนทั้งนี้ทั้งก้อนอาจารย์บอกว่าเรียกว่า m sub 1 p เป็นตัวใหม่ ก้อนนี้ก้อนนะอาจารย์เรียกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น m sub 1 square bar นะคะได้รูปนี้คราวนี้อันนี้แหละที่มัน tricky พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เนื่องจากว่าอันเนี้ย PM เนี่ยเป็นรูปนี้แต่ว่า AM เนี่ยมันเป็นรูปประมาณอย่างนี้ คือข้างล่างมันมี2เทอม ถ้าคุณไปดู AM นะ ที่เราทำมาแล้วนะ signal ของ AM ทีนี้อาจารย์อยากจะเปรียบเทียบของ PM กับ AM ไง อาจารย์ก็อยู่ดีๆอาจารย์ก็ยัดไอ้ตัวเนี้ยบวกเข้าไปเฉยๆเลย เคยเห็นไหม บวกเข้าไปเฉยๆนะคะเดี๋ยวพอเรียนขึ้นไปเยอะๆแล้ว จะมีอะไรประหลาดๆนะคะ เช่น อันนี้นะคะยัดบวกเข้าไปเฉยๆเลย คือเราจะเปรียบเทียบกับรูปนั้น บอกว่าตอนนี้ทำไมถึงได้ มันก็ต้องมีคำอธิบายอีกเยอะแยะมากว่าทำไมถึงจะเข้าไปได้ ช่วยฟังคำอธิบายหน่อย <laughs> คือมันจะแบบอยู่ดีๆก็บวกเทอมนี้เข้าไปนะคะ มันได้เนี่ยนะ เนื่องจากว่า กรณีของ NBPM เนี่ยนะคะ ทุกอย่างคุณต้องห้ามเชื่อเลย คุณต้องแบบทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ ต้องถาม นะคะกรณี narrow band อันนี้คือคำอธิบายว่าทำไมถึงยัดเข้าไปได้ อ๋อเนี่ย NBPM นะคะ ตัวเนี้ยโอเค NBPM เนี่ย KPMT เนี่ยขนาดนี้น้อยกว่าน้อยกว่า1ใช่ไหมนี่คุณยอมรับ narrow band ตัวนี้น้อยกว่าน้อยกว่า1พอน้อยกว่าน้อยกว่า1ปุ๊บ นะคะ ดังนั้น ตัวเนี้ย นะคะพอคุณไปหาร A เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เนื่องจาก M1T เนี่ยนะคะ เท่ากับเรานิยาม M1T เท่ากับ K A K P M T ถูกไหม เนี่ยเรานิยามเนี่ย M1T คือตัวนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณย้าย A มา คุณก็จะได้ M1T ส่วน A เท่ากับตัวนี้ถูกไหมคะ โอเค ใช่ไหมคะ ย้าย A มาได้ตัวนี้ถูกป่ะ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันน้อยกว่าน้อยกว่า 1 มากๆ ตัวเนี้ยใช่ป่ะ ขนาดมันน้อยกว่าน้อยกว่า 1 มากๆ ทำให้ตัวนี้ทำไม น้อยกว่าน้อยกว่า 1 มากๆด้วย ถูกไหมคะ พอมันน้อยกว่าน้อยกว่า 1 มากๆปุ๊บ ดังนั้น แสดงว่า M1T น้อยกว่าน้อยกว่า A มากๆ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ M1T ส่วน A น้อยกว่าน้อยกว่า 1 มากๆ แสดงว่า M1T น้อยกว่าน้อยกว่า A มากๆ ดังนั้นถ้าคุณยกกำลังสอง ของ M1T เนี่ย นะคะ คุณยกกำลังสองนะคะ มันก็จะยิ่งน้อยกว่ามหาศาลเลย สมมติว่าอันนี้เป็น A เป็น 1 อันนี้เป็น 0.001 เงี้ย คุณยกกำลังสองนี่ก็10กำลังลบ4แล้วใช่ไหมอันนี้1ถูกป่ะ มันน้อยกว่ามากๆ เพราะฉะนั้น เดิมเรามี A เฉยๆ แต่ก้อนเนี้ยนะ มันน้อยกว่ามากเลย น้อยกว่าแบบ สมมติว่าอันนี้เป็น1ได้ 1.000 เติมว่าได้ 1.003 อะไรเงี้ย 1.0001 อะไรประมาณนี้ ก็แสดงว่าเราก็สามารถยัดเข้าไปเฉยๆได้ โอเค <laughs> แปลกไหม เติมเข้าไปเฉยๆนะก็กลายเป็นการประมาณ ก็ประมาณมาอย่างนี้ สรุปนะได้อย่างนี้คราวนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าอาจารย์จะไปเทียบกับ AM นะคะ อ่ะ อันนี้ดูไว้นะ รูปนี้นะ บวกเข้าไปแล้ว นะคะ ดู AM นี่สูตร AM เป็นแบบนี้ นี่คือสาเหตุที่ไม่ต้องยัดเข้าไป <laughs> เพราะว่ารูปมันจะได้เหมือนกับ AM เห็นไหม AM อ่ะรูปหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นป่ะ อ่ะ แต่ว่า narrow band PM เป็นยังไง หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นการประมาณ แล้วก็เป็น M แทนที่ NP เป็น M sub 1 P เห็นป่ะ อันเนี้ย แต่ถ้า AM นะหน้าตาแบบนี้ นะคะ สรุปว่า หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ narrow band PM กับ AM นะคะสรุปว่าสำหรับดัชนีการ modulate ถ้า mu เดียวกัน mu เดียวกันเนี่ยนะคะ SNR ขาออกของ AM กับ narrow band PM เนี่ยค่าเท่ากันเลยนะคะ ถ้า mu เดียวกัน เพราะมันอยู่ในรูปเดียวกันเลยก็คือเอาจัดให้อยู่ด้วยกันได้ แต่อย่างไรก็ตาม AM เนี่ยคุณใช้ mu เนี่ย mu เนี่ยคือน้อยกว่าหนึ่งก็คือโอเค ใช่ไหม mu เนี่ยสำหรับ AM นะคะคือไม่เกินหนึ่งก็คือโอเคนะคะแต่ว่าสำหรับ narrow band PM เนี่ย ถ้า mu คือจำได้ไหมอันเนี้ยจำได้ไหม mu ของ amplitude mod นี่บทที่ 4 นะ Washer index ของ AM เนี่ยคือ MP ส่วน A ก็คือไม่เกิน 1 ใช่ป่ะ จริงๆมันต้องมีเท่ากับด้วยนะ อ่ะมีเท่ากับก็ได้เนี่ยมันคือน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งได้ก็คือคุณต้องทำไมคุณต้องทำอย่างนี้เพราะคุณต้องยกไอ้ตัวที่ติดลบขึ้นมาให้หมดใช่ป่ะ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือต้องไม่เกินหนึ่งถ้าเกินหนึ่งมันจะทำenvelope detection ไม่ได้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่เกินหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ย mu ของตัวเนี้ยมันคืออะไร นี่คือ mu ของอะไรของ PM เพราะว่าเป็น M ส่วน A อ่ะแต่ AM ตัวเนี้ยทำไมมันดันน้อยกว่า น้อยกว่าน้อยกว่าหนึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละก็คือ mu เนี่ยน้อยกว่าน้อยกว่าหนึ่งมากๆ mu เท่ากับตัวเนี้ยเรา define mu นะ น้อยกว่าน้อยกว่าหนึ่งมากแสดงว่าในทางปฏิบัติเนี่ย AM มันก็จะดีกว่าอะไร ดีกว่า narrow band PM เนื่องจากว่า AM เนี่ยมันใช้ mu ได้สูงกว่าเยอะนะคะ mu ได้สูงกว่า narrow band PM เยอะนะคะในทางปฏิบัติก็เลยจะดีกว่า แต่ถ้าคุณเกิดไปใช้ mu ต่ำๆก็คือได้ค่าเท่ากันนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่าง narrow band PM กับ AM บทนี้นั้นมันเป็นวิเคราะห์ทางนั้นเลย พอแล้วนะคะ จริงๆอาจารย์แพนว่าให้เจอแค่จบบทที่ 8 วันนี้